สวัสดีค่ะพี่พี่ทุกคนวันนี้ก็มาชมเหรียญเสือหนึ่งชนะจนเฮงตลอดหลวงพ่อพัดค่ะสวยมากเลยค่ะ เหรียญน,นี้เป็นเนื้อสัตว์ตะกะไหลทองนะคะเหรียนนี้ลงยาหน้าหลังจีฟ้าลงยาเสือโครงนะคะชมด้านหลังบ้างหมายเลขสองสี่สามนะคะ แตกแจกนะคะและตอตัวหนังสือจีนถ้าจำไม่ผิดเหรียญน,นี้น่าจะเป็นเหรียญแจกผู้ช่วยงานนะคะสวยงามมาก Our rose will not grow without the rain I wanna be someone who says There's more than means the eye Show off your fantasy reality Whoa That's yours but I'll keep doing mine ก็พอมีได้เก็บกั้วคะบ้างก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะมีเหรียญอะไรมาให้ชมอีกกรอติดตามกันนะคะฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ